สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังใบหยก Family นะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้นะคะแม่พังใบหยกนะคะได้กองสับปะรดนะคะ ได้ต้นสับปะรดจาก คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ บัวบานนะคะ มาให้นะคะ ได้พ่อพายเงินช้างพิการงวงขาดแล้วก็แม่พังใบหยกนะคะ ได้2เชือกนะคะจำนวน200 ต้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูเมตตานะคะ ช่วยเหลือให้ต้นสับปะรดนะคะ มาเป็นอาหารให้กับแม่พังใบหยกนะคะ ได้ทานนะคะ ขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ที่ไม่มอบอาหารนะคะ ให้กับ นะน้องช้างนะที่ ขาดแคลนเรื่องอาหารมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เลยกองพูนๆนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณจากใจจริง ๆนะคะ ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่มาเอ็นดูเข้ามาเมตตานะคะ นี่ มาดูแม่พังใบหยกของเรากันบ้างนะคะ เป็นยังไงเนาะวันนี้ก็สภาพ <laughs> แห้งเหี่ยวแห้งเฉาเหมือนเดิมนะคะเพราะควานก็ไปตัดหญ้าอีกเช่นเคยนะคะ ไปหาอาหารนะคะ มาให้กับน้องๆช้างของเรานะคะ ตอนนี้ครอบครัวเรานะคะ ขาดแคลนเรื่องอาหารให้กับนะน้องช้างมากๆเลยหิวแล้วลูก <laughs> หิวไม่มีอะไรฝากเลย แม่ใบหยกหิว <laughs> น้องเหรียญทองนะคะนี่อาการคุณแม่วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะนะคุณแม่จ๋า คุณแม่ก็ คึกคักทีเดียวเลยนะคะ วันนี้ ได้มีต้นสับปะรดนี่ก็โยนให้นะคะ ก่อนพ่อควานออกไปพากันไปตัดหญ้านะ กลับมาก็จะได้มาเก็บกวาดขยะนะคะ บริเวณพื้นที่นะคะ ที่หลับที่นอนนะคะที่อยู่ให้กับน้องๆนะคะ มาดูใต้ท้องคุณแม่ในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ นี่เลย นะก็ เริ่ม นะหย่อนมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มหย่อนหรือเริ่มยุบแม่พังใบหยกจ๋า <laughs> นะพ่อควานอ้วนบอกว่าถ้าเริ่มยุบลงกว่านี้นะคะ ก็คือ คลอดแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอาการ ถุงใต้น้ำนะคะ หย่อนลงมานะคะ บางเชือกนี่คือแบบบางเชือกคือถึงใต้ดินเลยนะคะ แต่แม่ใบหยกเราก็คงจะไม่ถึงนะคะ นี่ น่าจะหย่อนอีกนิดนึงนะ น่าจะได้อีกนิดนึงนะคะ นี่เลยเขาเรียกถุงใต้น้ำตรงใต้สะดือนะคะ ใกล้ๆกับสะดือแม่พังใบหยกนะคะ นี่ มีหันมาให้ดูด้วย นะ พร้อมหรือยังคุณแม่ <laughs> วันนี้โชคดีนะคะ ได้ต้นสับปะรดนะคะ มากินเป็นอาหารด้วย ก็น้องๆช้างครอบครัวเรานะคะ ช่วงนี้ก็ได้อาศัยกินแต่ลำหญ้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ ขาเริ่มบวมแล้วนะคะ ขาสั้นๆนี้บวมแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ กินใหญ่เลย ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ โดยความพร้อมก็คือคุณแม่ก็คือพร้อมแล้วนะคะ รอแต่เจ้าตัวเล็กนะคะ พร้อมหรือยังเนาะนะคะพ่อควานแม่ควานเองก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ รอทุกวันทุกคืนเลยนะคะ รอดูแก้วตาดวงใจอันน้อยๆนะคะ ของแม่ใบหยกนะคะ ของพ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ นี่เลยกินต้นสับปะรดนะคะ โดยรวมคุณแม่ก็กินอาหารได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนตัวเล็กๆนะคะ ตัวบางๆนะ กินอาหารก็ยากนะคะ แต่ตอนนี้คือกลายเป็นคุณแม่ที่ตัวบึกบึ้มไปแล้วนะคะ ดูเต้านมนะคะนี่ เต้านมตั้งเต้าแล้วนะคะ หัวนมตั้งเต้าแล้วนะคะ ชี้มาแล้วนะคะ พอดีกับปาก เจ้าตัวเล็กเลยนะคะ กินเก่งแล้วกินเก่งแล้วนะคะ คุณแม่ ขออภัยในความที่บริเวณก็จะ เลอะเทอะสกปรกไปนิดนึงนะคะพ่อควานยังไม่ได้มาเก็บกวาดเนาะนะคะ ในมื้อเช้าก็เก็บแล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้นะคะ มื้อเย็นก็จะพากันเอาใส่รถเข็นนะคะ ไปทิ้งที่ป่ากล้วยตรงนู้นนะคะ สวนกล้วยของเรานะคะ มีหนาแค่อยู่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นก็คือไม่มีนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนหญ้าแต่ว่าตัดไปแล้วนะคะ ตายหมดแล้ว นี่กินเยอะๆแม่พัง นะ รอทุกวันทุกคืนเลยนะคะ แก้วตาดวงใจดวงน้อยๆนะคะ ที่จะลืมตาออกมาดูโลกใบใหม่นะคะ ในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เอ็นดูเมตตาด้วยนะคะ กินเก่งจังเลย กินเกลี้ยงกินสะอาดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC น้องบัวบานนะคะ ที่มอบอาหารให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ถ้าไม่มีต้นสับปะรดมาสลับสับเปลี่ยนอาหารให้กับน้องๆช้าง น้องๆก็คงจะเบื่อหญ้าแห้งๆนะคะ ที่บ้านนะคะ เพราะว่ากินหลายวันแล้วนะคะ สภาพอากาศก็คล้ายๆกับสภาพต้นหญ้าเลยนะคะ แห้งเหี่ยวเหลือเกินนะคะ น้องๆช้างก็ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอันไหนนะกินแต่ลำนะลำไหนแก่ก็กินไม่ได้นะคะนี่ก็จะทิ้งอย่างนี้เลยนะก็จะเตรียมเข้านู่นเลยค่ะเป็นปุ๋ย ให้กับต้นกล้วยนะคะ ตัดต้นกล้วยจนบางหมดแล้วนะคะ <laughs> ตัดเป็นอาหารน้องๆช้างเพราะว่าวันไหนไม่มีก็จำเป็นที่จะต้องตัดเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่มีอาหารให้น้องช้างเลยนะคะ ขาดแคลนมากๆเลยนะคะ เห็นแม่ใบหยก กินต้นสับปะรดน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยเหลือเกิน กินเยอะๆนะคะเจ้าตัวเล็กจะได้รับสารอาหารด้วยนะคะคุณแม่เองก็จะได้มีแรงเตรียมเบ่งเจ้าตัวเล็กนะคะ ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะอุปการะนะคะมอบผลไม้มอบอาหารนะคะให้กับแม่พังใบหยกและก็ครอบครัวเรานะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเมตตาเอ็นดูนะคะ ขอบคุณนะคะช่วงนี้ก็อยากจะให้แม่ได้ทานมันแก้วแล้วก็หัวปลีนะคะแต่กล้วยเรา <laughs> ไม่ออกปลีเลยนะคะไม่ออกเลยมีแต่ต้น นะอยากให้แม่นะไปช้างท้องแรกนะคะได้มีน้ำนมเยอะๆนะคะพอเจ้าตัวเล็กออกมาคุณแม่จะได้มีน้ำนมให้เจ้าตัวเล็กทานจะได้มีน้ำนมไหลนะคะ นี่มีดิ้นด้วยมีดิ้นด้วยนะคะนี่ ดิ้นด้วย อารมณ์ดีนะสิ ได้ทานต้นสับปะรดนู่นดิ้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะคะ คงดีใจนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ FC น้องบัวบานนะคะได้แบ่งต้นสับปะรดให้เจ้าตัวเล็กดีใจดิ้นใหญ่เลยนะคะ ยังดิ้นอยู่นะคะเดี๋ยวแม่ขวัญทำแบบนี้ นี่เห็นไหมคะเห็นตรงนูนๆตรงนี้ไหมคะนี่เขาดิ้นตรงนี้นะคะ ดีใจดีใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะดูแม่พังใบหยกกินสะอาดมากเลยนะคะดูนะคะหยิบกินทุกใบเลยนะคะที่อยู่ในหัว สับปะรดนะคะ นี่ดึงกินโอ้โห คงชอบน่าดูเลยนะคะ อุ้ยดีใจดิ้นใหญ่เลย ดิ้นใหญ่เลยเจ้าตัวน้อย เห็นไหมคะเห็นไหมคะตรงนี้ โอ้ดูดูดูดิ้น ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะคะ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูตัวน้อยคงอยากจะออกมาวิ่งเล่นแล้วนะคะ คงอยากจะออกมาวิ่งเล่นแล้วคงสนุกน่าดูเลยนะคะ บางทีก็มือสั่นบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าแม่ควานไม่ได้มีไม้กันสั่นนะคะแม่ควานก็ จับนะคะมือถ่ายเลยนะคะนี่ เอ้ยเอ็นดูเจ้าตัวน้อยเยอะๆเนอะนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ดิ้นเก่งมากเลยนะคะ นี่แม่ใบหยกก็กินต้นสับปะรดได้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่กินทุกใบเลยจริงๆนะคะ โอ้คงชอบนะคะ ชอบต้นสับปะรดนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ อร่อยใหญ่เลย กินเยอะๆฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่พังใบหยก แล้วก็พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ คุณแม่ใบหยกสุดสวยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ จนจบคลิปเลยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ส่งกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย